ขึ้นมาตรงท่านะแล้วก็จะเห็น นี่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ Krabi สี่เกาะเนาะนี่ Krabi สี่เกาะก็จะมีเกาะต่างๆ อันนี้เป็น ขนาบน้ำ อันนี้เป็นถ้ำ อันนี้เป็นถ้ำที่อยู่ในเขาขนาบน้ำ นี่อ่าว นางเนาะอันนี้ก็เป็นทะเลแหวกเนาะทะเลแหวก นี่ก็จะมีถ้ำพระนาง ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณของ ถ้ำพระนางนะเขาปีนเขาขึ้นไปถ่ายนี่จะเป็นตรงอ่าว นี่ทะเลแหวกแหวกขนาดนี้เลยนี่ อันนี้เป็นภาพรวม สวัสดีค่ะชาวชะโงกทัวร์ทั้งหลายเนาะวันนี้ เราพามาชะโงกทะเล Krabi นะคะอันนี้เราอยู่ที่หาดนพรัตน์ธาราเนาะซึ่งเป็นท่าเรือที่จะพาเราไปเที่ยวชมเกาะไก่เกาะปอดะเกาะทับ นะคะอันนี้ก็จะมีเรือ ที่เป็นของชาวบ้านอยู่ด้วยเนาะ หรือใครจะไปสปีดโบ๊ทก็ได้นะคะหรือว่าจะไปเรือ ท้องถิ่นแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็สามารถติดต่อ ได้ที่ท่าเรือนะคะ อยากให้ดูชมบรรยากาศเนาะเดี๋ยวเราจะออกไปที่เกาะทับก่อนเกาะทับเกาะไก่เกาะปอดะเนาะไปดำน้ำ ดูปะการัง เนาะ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง หนีดอยมาเที่ยวทะเลนะคะวันนี้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเราเดินมาด้านบนเนาะก่อนที่จะเดินไปตรงท่าเทียบเรือนะคะอ๋อฝั่งนี้ก็เรือเพียบเลย วันหนึ่งนี่นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะพอสมควรเลยเนาะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มานานละเป็น10 ปีแล้วไม่ได้มา เที่ยวนี้ก็ เห็นชัดขึ้น <laughs> เพราะตอนนั้นมานี่มืดตื้อเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงท่าเรือเนาะ ตรงนี้นะคะตรงหาดตรงที่เดินมาตรงเนี้ยถ้าเป็นเรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไม่ให้เอารถบัสเข้ามานะคะถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยเข้าได้แต่ถ้าเป็นรถบัสของนักท่องเที่ยวเขาจะให้จอดข้างนอกแล้วก็ต้องเดินเข้ามานะต้องเดินเข้ามา ก็ดีมากเนาะเพราะว่าดูแล้วก็จะไม่วุ่นวายแล้วก็ ไม่อาจเพราะว่าข้างในเนี้ยก็จะมีร้านขายกับข้าวขายของเป็นร้านอาหารแพ็คกล่องเนาะส่วนใหญ่ถ้ามาแบบกลุ่มเล็กๆเนี้ยเขาก็ มากันเองเขาก็จะซื้อกับข้าว แพ็คกล่องแล้วก็ไปทานที่เกาะปอดะส่วนใหญ่จะไปแวะทานที่เกาะปอดะกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแวะที่เกาะปอดะเหมือนกัน อันนี้ก็ดูเนาะว่าเรา ชมวิว ข้างๆท่าเรือ หาดนพรัตน์ธารานะคะดูซิ มีเรือ เยอะแยะเลย นี่เป็นเรือโดยสารของชาว บ้านเนาะ ระบุจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน12ท่านนะ12คน แต่เรามา นี่ก็รอดูตอนนี้ชาวCHANGOKเราตอนนี้เรามาถึง ถ้ำพระนางเนาะตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะอยู่ ตรงนู้นนะคะเห็นอยู่เนาะนี่ตรงนู้นเนาะถ้ำพระนาง อันนี้ทะเล ก็น้ำใสมากเขียวมากเนาะเราจะเห็นเรือนะท่องเที่ยวเข้ามาเรือจะมีทุ่น กั้นไว้นะตรงบริเวณทุ่นที่กั้นไว้นี้เราสามารถเล่นน้ำได้ห้ามออกนอกแนวถ้าแนวตรงกลางนี่จะเป็นแนวที่เรือเข้ามาจอดให้นักท่องเที่ยวลงนะห้ามเล่นตรงส่วนนี้ส่วนเราจะเห็นเรือประมงที่ของชาวบ้านเนี่ยเห็นเรือประมงอยู่ตรงนู้นตรงนู้น เยอะๆนี้เรือประมงนี่เขาจะหาช่วงนี้เขาจะหาแมงกะพรุนเนาะแมงกะพรุนเขาจะไปตากแห้งเอาไปตากแล้วทำเป็นกระเพาะปลา เนาะเนี่ยที่กระเพาะปลาที่เรากินกันก็มาจากแมงกะพรุนตรงนี้ตัวหนึ่งก็หนักประมาณ 7-8 กิโลนะคะ เป็นวิถีชีวิตแต่สุน้ำสวยทะเลใสมากเลย เนาะใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยววันนี้เราหนีดอยมาเที่ยวทะเลเนาะ เดี๋ยวจะพาไปในถ้ำพระนางว่ามีอะไรนะคะ ตรงนี้น้ำจะใสมากเลยเนาะแต่ตรงนี้เป็นตรงโขดเนี่ยก็จะมีเศษใบไม้เนาะแล้วก็มีฝูงปลาเล็กๆนะอยู่ เนาะ มาก ชมความเป็นธรรมชาติ อันนี้เราจะเข้าฝั่งนี้แล้วเราจะไป เดินไปเลาะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราไปอีกฝั่งหนึ่ง นะก็จะเห็นปลาเนาะ สวยงาม อันนี้เรามาเกาะปอดะเนาะอันนี้อยู่ด้านฝั่งตรงข้ามของเกาะปอดะเนาะ
นะเดี๋ยวผมจะ ให้หน้ากาก เล่นน้ำนะครับ นะผมจะเซตไว้ให้ที่ 40ชุดก่อน
ตอนนี้เรามาถึงเกาะปอดะนะคะก็ จะเห็นวิว อันนี้วิวหน้าหาดบนเกาะปอดะเนาะ ก็จะมีกรุ๊ปนักท่องเที่ยวมาลง เยอะมาก อาจจะลงกันเยอะเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ เราก็เดินไปตามชายหาดนะคะเห็น เรือตรงเห็นตรงทุ่นฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปเดินดู จะเห็นแนวตรงนี้จะเห็นแนวทุ่นนะคะแนวทุ่นตรงนี้ จะเป็นแนวที่ เรือนักท่องเที่ยวนะคะจะให้ นักท่องเที่ยวลงตรงนี้แล้วก็ดำน้ำดูปะการังตรงในแนวทุ่นนะคะห้ามออกนอกแนวเนาะ ก็จะให้เล่นเฉพาะข้างในเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้ามาลงเกาะปอดะก็จะมีอาหารมีอะไรขายมีขนมอะไรขายอยู่แต่บางกลุ่มเขาก็จะมีการจัด อาหารมาทานข้างบน เนาะแต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไป ทะเลแหวกแต่ ไกด์บอกว่าต้องรอเวลาให้น้ำลงเพราะว่า เขาเรียกวันนี้เป็นวัน14ค่ำหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาดูระดับน้ำขึ้นน้ำลงอะเนาะเพราะว่าตอน ปกติถ้าเช้านี้ก็จะลงแต่ว่าวันเนี้ย น้ำยังขึ้นอยู่ก็ต้องรอเวลาประมาณบ่ายสองนะคะประมาณบ่ายสองถึงจะแหวกให้เห็น <laughs> ว่างั้นถึงจะแหวกให้เห็นเนาะอันนี้คือบรรยากาศบนเกาะปอดะนะคะบนเกาะปอดะ ดูก็มีนักท่องเที่ยว มากพอสมควรชาวต่างชาติก็เยอะเนาะเพราะว่าเป็นทะเลใต้นะคะ เป็นทะเลใต้อันนี้ก็เป็น อยู่ของวนอุทยานเนาะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆรอบๆเลรอบๆเล แต่แนวปะการังตรงนี้ก็ยังไม่มากเนาะปลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับทางทะเลลึกแถว ลีเป๊ะเนาะ แถวลีเป๊ะนี่จะเป็นทะเลลึก ปลาเยอะนะปลาปะการังเป็นปะการังน้ำลึกนะคะอันนี้ก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณ 3-4 เมตร ตรงนี้ก็จะมีป้ายต่างๆนะคะที่ไว้คอย เตือนนักท่องเที่ยวนะคะว่า เป็นข้อห้ามต่างๆเนาะ เอาอาหารขึ้นมาทานแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ จะ มีข้อบังคับต่างๆ อันนี้ก็เป็นมาตรการในการดูแล รักษาความสะอาดบนเกาะนะคะเพื่อที่จะได้ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม ได้เยอะๆเนาะอยู่กับเรานานๆธรรมชาติ นะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมค่า ในการ เนาะ ก็จะอ้อมไปจนถึงฝั่งนู้นเนาะหาด ทะเลสวยนะคะทะเลขาวใสน้ำเป็นสีฟ้าเลย ใสมาก เราโชคดีเนาะฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานเราวันนี้มาไม่เจอฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดิน ชมหาด โอ้ย หาดก็ค่อนข้าง ยาวเหมือนกันเนาะ น่าจะสักประมาณกิโลกว่าๆได้นะคะ ให้ชมบรรยากาศ บนหาดนะคะ ว่าแน่นักท่องเที่ยวเขาทำกิจกรรม อะไรเยอะ ทำกิจกรรมอะไรกัน นี่ส่วนใหญ่ก็ดำน้ำดูปะการังดูปลาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาพักผ่อนบน ชายหาด อ่าวปอดะไม่ใช่สิเกาะปอดะตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีป้ายมีอะไรให้ อ๋อ ยาวอยู่เหมือนกันนะคะอ้อมไปฝั่งนู้นอีก สวย เลยแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราหลบนักท่องเที่ยวแป๊บนึง ถ่ายภาพ อันนี้ก็จะมี ป้อมปราการด่าน
สวัสดีค่ะ